เท่าไหร่ครับหกส่วนเท่าไหร่ครับ
เอ่อพี่วันนั้นน่าจะวันละ60,000ครับพี่
60,000กระเป๋าเลยครับกระเป๋าเลยครับ
กระเป๋า494ครับ
ขอบคุณครับเอากระเป๋าเลยนะครับผมคืนให้
ขอบคุณครับ 494ครับ494
นี่ครับขอบคุณครับ
ผมครับ
ครับพี่
พี่ชายครับพี่ชาย
ครับครับไปครับคุณตุล
ผมฝากเอารถเก็บหน่อยได้ไหมครับพี่เดี๋ยวผมเอากุญแจให้พี่
อ๋อได้ครับได้
พอดีผมเอารถอีกคันมา
451ครับ451
ครับ
โอเคครับ
ผมครับ กระเป๋า 494 ผมครับ
นี่ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล เอาไปเลยพี่รถอยู่
เราขายยาครับเราขายยาเดี๋ยวทำงานแก๊งดีกว่าไปด้วยกัน ไปขายจุดเดียวกันอะกระทืบตำรวจแม่งเลยเราขายยาเดี๋ยวพี่เราขายยา
อยู่ไหนเธอไปหน้าทีซี
เออได้สิ
มีอะไรครับพี่
มีแก๊งบิดเงินแก๊งเข้ามาใหม่
ใช่เหรอพี่ เอามาเดี๋ยวผมคุยเอง แก๊งอะไรบิดอะพี่
แก๊งโฮเทล บิดเงินพี่ไปไงเพราะพี่
โฮเทล
ไอพี่จ้างคนไปไงมันเป็นเลขาพี่พี่จ้างมันไปรับของไอพี่ไงจะทำมาเชไง มันทำให้พี่เสียเวลาไง
อืมเจ๊พี่
เข้ามา
เพราะว่าจะได้มาเชมาเล่นแบบ story อะไรเงี้ยมันเสียเวลา มันต้องมานั่งตามนั่งส่งหมายจับนั่งตั้งค่าหัว
อ้าวแล้วมันบอกว่าอะไรทำไมมันไม่คืนอะ
มันคืนมันบอกว่ามันรับผิดชอบมาที่เลขาพี่ไงแค่ล้านเดียวไงเพราะมันบิดพี่ไป800,000มันพี่ไม่อยู่ไงพี่ไปวอบ้านไง มันเลยแบบมาพูดตัดจบตรงนั้นอ่ะแดนนี่อ่ะเดี๋ยวต้องไปคุยใหม่ เพราะว่าพี่ไม่อยู่ เพราะว่ามันเดือดร้อนพี่อ่ะมันเป็นเงินพี่หมดเลยอ่ะเพราะพี่จ้างรับของด้วย
แก๊งใหม่ทำซ่าเหรอไอ้สัตว์
ไม่ใช่แก๊งใหม่พี่ไอคนที่ไปอยู่พี่แซดตามสกุลแซดบอยไง
ชิมลางหน่อยสิ เอาหมดอ่ะ
อืม ที่มาจากจบมาจากออกมาจากดีเอ็มเอนั่นแหละแล้วมันมาเข้า hotel
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเหรอวะ
ใช่เด
เขาไม่น่าเป็นคนแบบนั้นหรอกมั้ง
้ โอ้ไม่น่าคนนั้นล็อก
หรือไม่น่าเป็นคนดีอ่ะ
อืม
<laughs> มาขอรัดหน่อยแล้วกัน
ตอนแรกผมคิดว่ามันประชาชนผมก็หาว่าตั้งค่าหัวแล้วอุ้มอาวุธมันหายเลย
TC ครับ TC ครับชื่อแก๊งว่าอะไรนะพี่
โฮเทล
โฮเทล
ว่าไง
ประกาศเรียกแก๊ง Hotel ให้หน่อยครับ
โฮเทลโฮเทล
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องที่มันบิดเงินผมไปนี่ไง
พี่คุยเลย เขาบิดเงินไปครับเขาบิดเงินไปคนในแก๊งเขาครับ
สักครู่นะ
ดีๆที่ไหนเขาจะมาบิดเงินคนน่ะ
มีประชาชนผู้หญิงเขามา
ถูกไหมล่ะ
ถูกครับพี่คน
บอกว่า
ก็
ดีที่ไหน
เขาบอกเป็นเงินเขาอ่ะ
ไม่มัน ไม่ใช่เงินเขาเงินผมผมจ้างเขาไปหาของ ผมเสียค่าจ้างเพื่อไปหาของมาทำมาเช แล้วมาส่งกับผมส่งกระทบกับผมด้วยเพราะว่าผมจะได้มาเชเล่นแก๊งเล่น story มันเสียเวลาต้องมานั่งออกหมายจับมานั่งตามใช่
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
อืมประมาณนี้
แกเดนนี่อยู่ไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่
รันดิไอเธอรันดิไอเธอรันดิ
ได้พี่ได้พี่
พี่สม
เออ
พี่เป๊ปพี่ผมฝากรวมคนที่บ้านให้หน่อยพี่เดี๋ยวขายยาพี่
เรียก
ได้ได้ได้
ได้
เรียกมัน
ได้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 พี่ยังอยู่บ้านคุยอยู่เลยเนี่ยพี่เพิ่งเกิด
ครับพี่ผมฝากรวมคนให้หน่อยครับ ได้ผมฝากรวมคนให้หน่อยครับ เดี๋ยวถามมาก่อนว่ามันจะคืนเปล่าเพราะว่ามันไปอยู่ในแก๊งเขาไง
มันคืนมันคืนมาแล้ว
คืนมาเท่าไหร่
มันคืนมาผ่านเลขาพี่
อ้าวแล้ว
ล้านหนึ่ง
สรุปแล้วอีกเท่าไหร่แล้วเหลืออีกเท่าไหร่
ไม่พี่จะเอามันคืน10 เท่า เพราะว่ามันเสียเวลาพี่อ่ะที่จะต้องเอาแบบได้เงินเออได้ของมาแล้วก็ไปทำมาเชเพิ่มเล่น story อ่ะมัน
ไอ้แป๊บนึงนะไอ้เสียเวลาของพี่เนี่ยพี่โดนมันพี่กำหนดวันที่มันจะคืนพี่กำหนดไว้ตอนไหน
เมื่อวานมันกู้เมื่อวานมันเพิ่งบิดไปพี่เมื่อวานใช่ไหมล่ะเออพี่ต้องไปรับของเออพี่จะได้มาเชอยู่แล้วจะขึ้นบวกสามแล้วแต่มันมาเสียเวลาไง เข้าใจปะ
แต่มันก็คืนไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เข้าใจที่พี่พูด ก็มันคืนมาผ่านเลขาพี่ไงแต่พี่จะเรียกมันคืนเนี่ยค่าเสียเวลาเพราะพี่ต้องไปออกหมายจับต้องอะไรอีกต้องมาหน้าทีซีอีก มันเสียเวลาพี่ไง ไหม
อืมผมว่า
ได้คืนมาแล้วเหรอ
ถ้าได้คืนไปแล้วผมว่าผมว่ามันก็ควรจบไปนะพี่
มันได้คืนมา
เพราะแบบนี้มัน
ก็มัน
ควายเสือกไปเอาคืนมาอีก
มันเสียเวลาไง
โง่ไอ้สัส
ไม่แต่
เอาคืนเพิ่มไปดิ
คือไม่รู้ว่าไม่ได้พี่
ไม่ถ้ามึงจะเรียกมันต้องเรียกตั้งแต่แรกแล้วที่มันบิดไปควาย
ใช่
ก็คือก็
ไม่ใช่มาคืน
ไม่ได้พี่อันนี้ไม่ได้
ไม่ผมก็ผมเรียกมาแล้วเรียกมาแล้วแล้วผมไปวอลบ้านไงใช่
ไม่ผมเข้าใจ พี่โจพี่ฟังผมอันเนี้ยผมเข้าใจพี่มันคืนแล้วแต่ ถ้าเราจะไปหาเหตุผลแบบไปตีมันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้พี่แบบไปเรียกมันอย่างเงี้ยอีกต่อไม่ได้เพราะมันสุดท้ายมันก็คืนนะพี่แต่ถ้ามันไม่คืนอ่ะผมมาตีมันได้พี่แต่ตอนนี้มันคืนมาแล้วไง
ก็ มันไม่ได้คืนโดยตรงกับพี่ไง มันเป็นเงินพี่
แต่มันก็คืนไหมล่ะพี่แต่มันก็คืนไหม
ก็มันเป็นเงินพี่ไง
ไม่ก็มันไปบิดคนที
ใช่มันไปบิดคนพี่จ้างเขานะ
่
พี่ไม่ได้ให้เขาไปรับฟรีๆนะมันเป็นเงินพี่ที่เสียไปด้วยแล้วก็เงินจ้างเขาด้วยนะ
แล้วสุดท้ายเขาก็คืนไหมพี่
ตอนแรกมึงไปตกลงกับมันว่าไง
ยังไม่ได้ตกลงเลยยังไม่ได้คุยเลยบอกแดนนี่แล้วว่ามาเล่นวอลบ้านก่อนแล้วค่อยเรียกทีซี ค่อยนัดเรียกทีซีหลังจบวอลบ้าน
อ่ะก็คือมันคืนแล้วแต่พี่จะเรียกมาคืน10 เท่าเพราะว่าเสียเวลาพี่ถูกไหม
ใช่ ใช่
เพราะว่างี้มันไม่น่าได้เปล่าวะพี่
เอาไม่ได้หรอ
ตอนนี้มันให้มาเท่าไหร่ให้เกินมาหรือเปล่า
ให้มา แค่200,000เอง
เกินมา200,000เหรอ
ใช่ให้เกินมาแค่200,000เอง ให้มาล้านหนึ่งมั้ง
เฮียเสือกได้มาอีก
แต่ถ้ามันไม่คืนอะผมเอามันได้อยู่แล้วพี่ผมกระทืบมันได้อยู่แล้วแต่ถ้ามันคืนมาแล้วมันก็ไอ้นี่เปล่าวะพี่อ่ะเดี๋ยวลองเรียกคุยมันก่อนนะ
ไม่
ลองเรียกคุยมันก่อน
ดูมันก่อนเผื่อมันแหลม
อืม
ถ้ามันแหลมก็ค่อยเรื่องอื่น
ผมจะได้เอาตังค์ให้แก๊งด้วยไง ช่วงนี้แก๊งติดลบอยู่ปะ
คนนี่แหละติดลบไอ้เหี้ยไม่ใช่เงินหรอก
เรียกให้ยังครับพี่เฉย
ไม่มีอะไรอ่ะ
ประกาศเรียก เขาอยู่แก๊ง hotel ใช่ไหมพี่เดี๋ยวเรียกประกาศเรียก hotel ว่าไหนครับพี่ hotel
มีอะไรเอ่ยที่จะเรื่อง hotel
พอดีว่าพี่จูโฮพี่มาคุยเลยพี่โดนอะไรอ่ะ
เออมันเป็นเรื่อง บิดเงินไป
อ่า
ไม่เรียกมันมาคุยเรื่องบิดเงิน
อืม ใช่บิดเงินไป
เอามันมาคุยก่อน
มัน เคลียร์ไปแล้วพี่สมเคลียร์ไปแล้วเรื่องเนี้ย
ไม่มันเป็นเงินที่นี่จ้างเขาไปหาของนะเว้ยมันเสียเวลานี่ไง
คือมันไม่เกี่ยวมันคือต้องเราต้อง
พอนี่จะได้มาเชงไง ฮะมันไม่เกี่ยวหรอเพราะว่ามันเป็นเงินที่เสียเวลาไปนะเว้ยเสียเงินจ้างแล้วเสียเงินค่าของ
คือ อ่ะ จ้างไปแล้วผมรู้ไหมล่ะว่าที่จ้างไปจ้างประชาชนไปอ่ะทีซีไม่ได้รู้
อัน นี้ต่อไปเวลาอันนี้แต่อันนี้เวลาจ้างต้องมาทำสัญญาทีซีด้วยไหม
ไม่ได้ทำสัญญาอันนี้คุณในส่วนของประชาชนคุณต้องรับผิดชอบประชาชนไม่ใช่ว่าจะให้ทีซีรับผิดชอบเรื่องนี้
อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นหรอ
ใช่คือเราไปจ้างประชาชนเราไปจ้างประชาชนให้ไปทำงานส่วนนี้ซึ่งถ้าประชาชนโดนบิดเนี่ยเรา
พี่สมด่าหาจริงเมื่อกี้เนี้ยไอ้เหี้ย
มันก็เป็นเงิน
จะมาปกป้องแก๊งไม่ได้คือไม่อย่างนั้นเนี่ย
อ๋อโอเคก็โอเคก็
หลายๆคนมันจะไปแบบไปจ้างประชาชนทุกคนแล้วมันก็พอประชาชนมีปัญหามันก็มาปกป้องกันอย่างนี้มันไม่ได้
อ๋องั้นก็เล่นนอกอันนี้เอาเลยใช่ไหม
เล่นนอกไม่ได้ดิแต่เขามาคุยอ่ะเพราะเขาไม่มีความผิดอะไร
เอา ก็เล่นนอกก็ไม่ได้เล่นนอกไงก็ไล่แบบสมมุติว่าเออช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปแทงมันก่อนก็ได้พี่ไม่ค่อยมา
ไม่กูไม่ได้เล่นแก๊งกับกูเล่นคนที่มีปัญหากูไงแค่นั้นเอง
เดี๋ยวจัดการเอง ใช่
ถูกไหมถ้าอย่างนี้กูทำได้ใช่ไหม
อืม อืมทำได้ไหมล่ะ
หมายถึงว่า
ไม่เอาเข้าแก๊งนะแค่ 1-1ก็1-1ก็คือ 1-1ไป
ไงครับ อ่าฮะ
อืม
ก็ไล่จัดการไปแค่นั้นอ่ะ ก็เอามัน ถ้ามึงแค้นมันมึงก็เอามันหายทั้งหมดอ่ะ
ใช่
ถือว่ามันทำมึงเองมึงก็ไปจัดการเอา
แต่อย่างนี้ก่อนผมอธิบายอย่างนี้ก่อนพี่สมแต่คือถ้าเขาอยู่ในแก๊งเนี่ยแล้วเขามาแจ้งอย่างทีซีเนี่ยไงผมก็ต้องคุยนะเพราะในส่วนที่เขาทำเนี่ยเขาทำกับ
ส่วนแกงก็ไม่ต้องสนใจ ก็ให้มันเรียกมาคุยดิ
อืม
ประชาชนพี่เขาไม่ได้ทำกับแก๊ง
ใช่ก็ถูกไงก็
อ่า
อ่าฮะ
ถึงถ้าไอจูโฮมันทำเกินไปกว่าเหตุก็ให้มันเรียกมาคุยดิ
ก็ถูกไง
พี่ลากข้าหัวไปยังพี่โจโฮ
อ่าฮะ
ก็นี่ไงจะมาล่าค่าส่วนไงตอนแรกมันมีวอลบ้านไงพี่ไปวอลบ้านก่อนไง
ก็ให้มันประกาศเรียกแล้วกันถ้ามันจะมาร้องอ่ะ
อืม
งั้นพี่ก็เปิดลากเข้าหัวไปเลยพี่เปิดลากเข้าหัวไปเลย
งั้นแค่นี้แหละโอเคไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องประกาศตามแล้ว
อยู่แก๊งมันลากอาผมไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ล่าได้เอองั้นล่าค่าหัวเลย
ลาไม่ได้ลาไม่ได้ลาไม่ได้
อาเธอร์ก็ไปแทงแก๊งมันเลยไปแทงแก๊งมันเลย
มันเคลียร์ไปแล้วเขาไม่ได้ผิดอะไร
ไปไปพี่โจโฮพี่ไปไปก่อนก็ได้พี่
อ่ะ
พี่คันพี่สองพี่คัน
เออไปทันพี่นะที
พี่สองพี่คันพี่อันนี้รถทีซีพี่
เออเหี้ย
รถเรา <laughs> รถเราไม่ก็เหมือนกับเขาอีก
มึงคุยโง่ไอ้เหี้ย มึงคุยโคตรโง่อ่ะมึงคุยโคตร
มึงก็ไปเนี่ยไปแทงมึงก็ไปแทงมันเลยหาแก๊งมันอ่ะ
โคตรโคตรเลือนไอ้เหี้ยจูโฮ
ผมไม่รู้ไงผมไม่ค่อยพูดไงผมไม่ค่อยเล่น
มึง
ไม่ถ้า
โคตร
story
มันยังไม่คืนนะว่าไปอย่างพี่แต่มันคืนแล้วไงพี่
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยคำพูดมึงแบบว่า
มันทำอะไรมันไม่ได้
เหมือนมึงไปกดเขาอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่
มันไม่ได้กดเลยนะเว้ยพี่มันเสียเวลาผม
มันกูรู้ว่ามันไม่ได้กดเพราะว่ามันบิดมึงแต่ที่มึงพูดอยู่ตอนนี้มันคือมึงเหมือนมึงไปกดเขาทั้งนั้นที่ไอ้เหี้ยนั่นมันเป็นคนมันเป็นต้นเรื่องมึงต้องเห็นใจคนทำไหมล่ะคนบิดมึงต้องเห็นใจไหมกูถามหน่อย
อ่าพี่ โอเคพี่
มึงต้องเห็นใจ
ใช่
อืม
มันไหมล่ะ
ใช่
ผมไม่เห็นใจไง
ถูกปะมันไม่ต้องแต่ที่มึงพูดเนี่ยมึงทำให้มึงตัวเองดูแย่
ก็เดี๋ยวผม
แล้วสุดท้ายมึงไม่ยอมมาบอกพวกกูก่อน
อ๋อ โอเคพี่
เสือกไปคุยกันเองนี่
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกเธอ
แล้วมึงได้เงินคืนมาได้ยังไง
ไม่ผมบอกเธอตั้งแต่แล้วบอกให้เรียกไอ้นี่แล้วบอกตั้งแต่โดนบิดแล้วแต่เธอบอกไม่เธอไม่ได้สนใจอะไรไงก็เลยแบบแล้วผมจังหวะไปวอลบ้าน
ไม่คือผมรู้ผมมารู้แต่ เธอไม่ เธอไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เธอไม่ได้สนใจอะไรไงคือพี่ก็เลยแบบไปวอลบ้านก่อนไงตอนแรกพี่เรียกมาคุยหน้าทีซีแล้วแต่มันวอลบ้านไงเดี๋ยวก็จะเช็คขาดอีกไง ก็เลยไปวอลบ้านก่อนแล้วจังหวะที่คนที่ผมจ้างไปเขาอยู่เขาก็ต้องไปเพราะเขาเรียกไปหน้าทีซี
ไม่แต่
ทำอะไรได้อ่ะ
ไม่คือสุดท้ายมันก็คืนแล้วหรือเปล่าพี่ แต่ผมเข้าใจ
ก็คืนมาแล้วไง
ว่ามันเสียเวลาพี่ไว้แต่ถ้าเราจะไป
ใช่มันตอนนี้มึงเอาไปแก๊งไปกดดันแบบนั้นไม่ได้แต่ถ้ามึงจะแบบว่ามึงแค้นอ่ะมึงแค้นมึงก็ต้องแค้นคนเดียวมึงก็ไปจัดการมัน
ใช่ทำแบบนั้นไม่ได้พี่
ใช่อ๋อโอเค
แล้วถ้ามันมาร้องมันจะมาตีแก๊งอ่ะคราวนี้ถึงแก๊งเข้าไป
ใช่แล้วก็ตีมันค่อยตีมัน ใช่
โอเค
ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของมึง
แต่ถ้าจะไปตีมันข้างนอกอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันพี่ตีข้างนอกไม่ได้
แค่เอาแก๊งไปกดดันแบบนั้น
มันเยอะมาก
แล้วเสือกได้เงินคืนมาแล้วด้วยเฮีย ดีนะที่เขาไม่ถอนงอกไอ้สัตว์
ปั่น เออ ดีนะตอนแรกพี่รู้ป่ะผมเตรียมคำพูดไปเยอะจัดเลยนะว่าจะคุยมันว่าเอ้ยไอ้สัตว์ไม่คืนเงินเหรอมึงบิดเหรออะไรเงี้ย
เฮียโคตรเสียเลย
แต่
ไม่ก็ผมไม่รู้ไง
พี่โจพูดว่าผมได้คืนแล้ว
ก็ได้คืนมาแล้วไงได้คืนมาน้อยไง
เอ้าแล้วพี่ให้มันไปเท่าไหร่
มึงไม่เรียกตั้งแต่แรกให้มันเยอะๆล่ะ
ไม่ผมยังไม่ได้คุยเลยผมบอกแดนนี่แล้วว่าเดี๋ยวรอเรียกคุยก่อน
ได้คืนมาน้อยนี่คือได้คืนมาเท่าไหร่
ก็คือมา200,000เอง
เอ้าแล้วพี่
เกินได้กำไรมา200,000ต้องพูดว่าได้กำไรได้คือมา 200,000เหี้ยอะไรได้
ได้กำไรมา 200,000
เอ้าแล้วบอกได้คืน
กำไรมา200,000
ได้กำไร200,000
มาน้อย
ก็ได้มาน้อยไงมันเสียเวลา
โอเคพี่โจ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหลุดเลย ได้คืนมาน้อยกูนึกว่าไม่ได้เงินตรงนั้นมาแต่แกมาบอกว่าแกได้กำไรมามันคือกำไรพี่ก็ถือว่าดี
ได้กำไร200,000มันน้อยไง แต่ว่าเราเรียกมันเรียกได้เยอะกว่านี้ไง
โลภไปด้วย
พี่โจ
อย่าลืม get item นะ
เอ้ยเอาพีระมิดเงินมาให้มั่งเด้ ขายอ่ะขายไหมพีระมิดเงินอ่ะ
มาเดี๋ยวไป25เลย
อุ้ยในตัว3 ปีอะทำอะไรได้วะ
ขายไวเบครับขายไวเบขวด
รอไว้ไปอีเวนต์
ตัว3 ปีทำไมไม่ได้ทั้ง3 4 5 ใบวะ
มีขวด
รออะไรอะพี่
มีสองขวด
อ่ะเอามา
ตัว3 ปีได้ใบเดียว
หักพีระมิดไปเหลือ 75,000
เว้ยเล่นมา 3 ปีได้ใบเดียว
ใส่ชุดก่อนไปขายยาดีกว่า